นี่ครับ นี่คือระบบ อ๋อใส่พวกนี้เนี่ยพลาสติก พวกไม้ท่อนใหญ่เข้าไปแค่นั้นเอง ลุกแรงมาก เดี๋ยวจะลองปิดดู ครับ ว่ามันจะพ่นเข้าไปในเตาไหม จะดูว่าตรงนู้นมันจะพ่นไหม พ่นแล้วนะครับ เมื่อกี้อ๋อก็เปิดเอกล้องแหงนขึ้นซะอีก เสียงมันดังมากเลยมันพ่นไอร้อนเข้าไปในเตา แต่เนื่องจาก ท่อมันยาวมาก ท่อมันยาวมาก ไฟจึงแลบไม่ค่อยถึง วิธีแก้ก็มีอยู่ครับ อ๋อจะต้อง ทำระบบตรงนี้ใหม่ด้วย ระบบตรงนี้ก็ทำระบบตรงนี้ก็ทำ ทำใหม่เลย ทำให้ ให้ตัวถังไฟไปอยู่ตรงนู้นเลย ครับ พัดลมอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ย้ายถังไฟไปอยู่ข้างใน เนี่ยเป็นการทดลองถ้าไม่ทดลองเราก็จะไม่รู้ว่าโอ้ไฟเราจะแรงไม่แรง เสียงมันดังแรงมากเลยครับมันพ่นไปข้างใน ถ้าเราทำอย่างนี้ นะครับลักษณะตรง ถ้าเราทำลักษณะเฉียง ดีไหม ครับเพื่อนๆว่า โอ้ อถ่าย ถ่ายกล้องผิดขอโทษที ไปถ่ายฟ้าซะแล้ว ต้องนาน นี่นะครับ แรงแรงนานไม่ต้องห่วงเลย ครับ ไฟข้างในมันแลบ ไม่ดี ไม่ดีต้องแก้ไขแน่นอนเลย เนี่ยทำมันออกมาข้างนอกมันแรงมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าแก๊ส อากาศ วิ่ง จากรอบตัวเนี่ยวิ่งเข้ามามาสันดาปแต่ภายในนู้นอากาศสันดาปไม่ดี ไม่ดี ไฟก็เลยไม่ลุกตรงนู้นเพราะตรงนู้นอยู่ในมุมอับมันมีควันสวนบ้างนิดหน่อย ทำให้ไฟไม่ลุกครับ ไฟลุกไม่ดี ครับต้องแก้ไข แก้ไขใหม่ เนี่ยให้ดูครับว่ามันแรงขนาดไหน เราจะเอากลับไปด้านกลับด้านเอาไปเข้าใน ภายในเตาให้ได้ จะต้องกลับเอาเข้าไป ครับ นี่คือ การพ่น มังกรพ่นไฟครับ โอ้แรงใหญ่เลย ครับ แรงใหญ่เลย นี่ ครับ ลองดูที่มันจะพ่นไหมโอ้ร้อนมากเลยตรงนี้ร้อนมาก ร้อนมาก วันนี้ก็ได้ เรียนรู้แน่นอนแล้วครับว่า เปลวไฟ ไฟเราจะต้องทำเป็นกล่องเผาไหม้อยู่ตรงนู้นนะครับ เผาไหม้อยู่ตรงนู้น เพื่อให้ไฟลุกพ่นเข้าเตาเลย ตรงนี้ พ่นอย่างนี้ไม่ถูก ขืนพ่นอย่างนี้ก็ พ่นมาหาเราเองครับแล้วก็มาเข้าเครื่องทำให้นี่ร้อนด้วย น้ำมันตอนนี้ หมดแล้วโอ้ยโอ้ย นะเนี่ยอ๋อยังไม่เคยเติมเลยนะ จุดจุดมานานแล้วครับจุดมาสามชั่วโมงแล้ว จุดมาสามชั่วโมงแล้วอันนี้ถ่ายให้ดูตอน พอไออุ่นเครื่องทุกอย่างมันร้อนหมดแล้วไง เมื่อเช้านี้มันไม่ร้อนฝนมันตกด้วยอื่นๆ แล้วก็ไม้ไม่ได้ใช้ไม้ใหญ่นะครับพอมาเราเอาเชื้อเพลิงดีๆเข้าไปเอาไม้ใหญ่เข้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เติม ครับ มันเหลือน้อยแล้วเนี่ยเราก็เติมไม้ใหญ่เข้าไปได้เลย ครับเนี่ยไฟมันก็จะอยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวเราเติมไม้ครับ